วิธีการใช้งานเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม stop นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น run นะครับ ถ้าเรากด stop นะครับ ก็จะกระพริบนะครับ ถ้ากดเป็น run นะครับ เราสามารถปรับระดับความเร็วได้โดยการหมุนแล้วก็กด ได้นะครับ ปรับระดับความเร็วในการหมุนหรือว่า ตรงกดได้นะครับ วิธีการใช้งานขึ้นลงนะครับ ให้เราคลายนะครับ คลายน็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถจับยกขึ้นลงได้เลยนะครับ จับตัวนี้แล้วก็สามารถปรับระดับขึ้นลงได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ หมุนคลายตัวนี้ออกนะครับ หมุนคลายออกทั้งสองตัวนะครับ ก็จะมีที่จับนะครับ ตรงนี้เป็นที่จับปรับขึ้นลงนะครับ นี่นะครับ นี่คือแม็กสุดแล้วนะครับ แม็กจะอยู่ที่ 133.4 นิ้วนะครับ